สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลามีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube เจ้าปู่ Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้จะมาอธิบายเรื่องของพระอาจารย์พล มันใส่ร้ายป้ายสีพระ ด่าพระ แต่มันพูดในทำนองที่ไม่ใช่เรื่องจริง แต่ผมก็พูดในรูปแบบ ไม่ได้เข้าข้างพระ 100% พูดแบบเป็นกลาง พูดจากความรู้สึกของผมเป็นกลาง เรื่องของพญานาคที่มันบอกว่าทำไมพระต้องมายุ่งทั้งที่ มันไม่ได้อยู่ในวัดท่าน แต่ทำไมท่านต้องมายุ่ง มันบอกว่าท่านน่ะแสวงหาประโยชน์ ตรงนี้หรือเปล่า ถ้ามองแบบเป็นกลาง 1. ท่านไม่ได้ประโยชน์อะไรจากตรงนี้ 2. ต้องมาถูกด่าถูกว่าถูกโจมตี แต่ทำไมท่านต้องยุ่ง เพราะว่าเงินนั้นมันเป็นเงินของผู้ใจบุญ เงินของ FC ที่บริจาคเข้ามาเพื่อสร้าง ท่านไม่อยากให้ศรัทธาและเงินของ FC ต้องสูญเปล่า 1. คือเงินของ FC ไม่ต้องสูญเปล่า ศรัทธาของ FC ไม่ต้องสูญเปล่า ความตั้งใจของ FC ที่อยากเห็นพญานาคหรือ เห็นองค์ปู่ปริจิตรประดิษฐานอยู่ตรงนั้น ท่านไม่อยากให้สูญเปล่า แล้ว มันก็เป็นตำนาน เป็นประวัติศาสตร์ เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึง ธรรมะย่อมชนะอธรรมเสมอ ถ้าองค์ปู่ปริจิตรอยู่ต่อตรงนั้น นั่นคือตำนาน ธรรมะชนะอธรรมเสมอ เหตุผลหลายๆอย่างที่ท่านต้องปกป้อง ให้ลูกหลานเห็นว่าความดีอยู่เหนือความชั่ว ท่านจึงต้องปกป้อง แต่ กระหังหน้าขาวออกมาใส่ร้าย มาว่าต้องการประโยชน์มันใช้คำพูดเห็นแก่ตัว มันเปรียบว่าถ้าไม่ได้อยู่ในบ้านของท่าน ท่านไม่ต้องยุ่ง ไม่ต้องมาสนใจ ถ้าทุกคนคิดเหมือนมันสังคมเราจะอยู่ยังไง ที่ต้องออกมายุ่งเพราะอยากเห็นสังคมที่ดีกว่านี้ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายอุทัยได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้จะมาพูด เรื่องสืบสวนข้อเท็จจริง การสืบสวนบางครั้งก็สืบจากชาวบ้านว่าคนนั้นคนนี้ทำ มีคนโทรบอกว่าน้องเขาเสียยังไง นั่นแหละ คือเราได้รู้จากคนอื่นเล่าต่อกันมา เป็นการเรียบเรียงว่าสถานการณ์น่าจะเป็นยังไง หัวข้อว่ามันเป็นแผน ทำไมถึงมั่นใจว่าคดีนี้มันเป็นแผน พูดถึงตาชาญก่อนนะ ตาชาญบอกว่าอะไร ถ้าถามว่าใครทำตาไม่รู้ ถ้าถามว่ารักใครตารู้ รู้อย่างหนึ่งคือชัยพลเป็นแพะ คำนี้สะท้อนให้เห็นหลายอย่างว่าชัยพลไม่ใช่คนทำผิดหรอก แต่ มีคนอยากให้เขาทำผิด แต่วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ตามคำพูดที่ออกสื่อ มีพระเอกคนหนึ่งที่จะบอกว่าเรื่องนี้ มันเป็นแผนไหม ทำไมถึงรู้ วันนี้ไปดูพระเอกคนหนึ่ง พูดถึงพี่สาวของจำเลย ในคดีนี้ ว่าป้าไม่รู้อะไร ไม่รู้หาเหี่ยวอะไร ขอบอกแหล่งที่มาก่อน ไปดูมากที่สุดช่องตระกูลแฉต่างๆ เพราะพระเอกคนนี้ ผมเคยออกในคลิปหลายครั้ง ว่าเขา เคยบอกว่า3 คน มันไม่พูด ไม่มีใครรู้หรอก 3 คนนี้รู้ดีสุด ได้ยินคำนี้ 3 คนนี้คือใคร จำเลยหรือเปล่า หรือใคร ผู้สูญเสียหรือเปล่า ไปเจอคลิปหนึ่ง เขาบอกมาแล้วว่า 3 คนที่รู้ดีที่สุดคือ 1. ผู้สูญเสีย 2. กูวงเล็บพระเอก 3. พี่สาวผม แต่ตัวนี้ พี่สาว มี2 คน พี่สาวติดกับพี่สาวใหญ่ จึงไม่รู้ว่าใครคือ1 ใน 3 แต่ที่รู้ดีว่าเขาบอกว่าคือ3 คนนี้ ทำไมมันถึงเป็นแผน เขาตอบโต้พี่สาวของจำเลยว่าไม่รู้เรื่องหรอก ถ้ารู้เรื่องมันเริ่มมาตั้งแต่วันที่ 10 แล้ว ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายอุทัยได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้ก็มีกฎหมายใกล้ตัวมาบรรยายวิเคราะห์ หัวข้อในวันนี้คือ อึ้งเลย มีช่องหนึ่งบอกอึ้งเลย แย่งผัวชาวบ้าน ก็เลยดูว่าใครแย่งผัวใคร ก็เห็นรูปคุ้นๆหน้า โอ้โห เข้าไปฟังแล้ว มันน่าเกลียดนะ เป็นการใส่ความพี่สาวตัวเอง เพราะว่าคำว่าแย่งผัวชาวบ้าน ไปแย่งมา ยื้อยุดฉุดกระชากมาหรือเปล่า หรือว่าเขามีแฟนอยู่แล้ว บังเอิญเขามาชอบเรา แต่งงานกับเราหรือเปล่า ปกติพูดถึงใครน่ะ จะพูดในทางที่ดี ตอนนี้น่ะขออนุญาตพูดในทางที่ไม่ดี คนที่พูดว่าพี่สาวตัวเองไปแย่งแฟนชาวบ้านเข้ามา พอเข้าไปฟังแล้วพอรู้แล้วว่าทำไม เขาถึงไม่ชอบชัยพลเพราะว่า ไม่มีอะไรให้ครอบครัวฝ่ายนี้หรือเปล่า เขาก็บอกว่าที่ไม่ถูกกับพี่น้องฝ่ายนี้เพราะเขาน่ะ เป็นแบบนี้แหละ ช่องที่ตรงข้ามฝั่งลุงพล เพราะว่ามีเรื่องอะไรนิดๆหน่อยๆน่ะก็ไปเขียนให้ตัวเองได้ยอดวิวแต่บางครั้งก็ไม่ยุติธรรมกับเขาเท่าไหร่ ไปพูดเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง ก็เยอะ คลิปนี้แหละที่บอกแย่งผัวชาวบ้าน การที่ว่าไม่ได้รับแบ่งของบริจาคนี่นะ ไม่ผิดกฎหมายนะพูดได้นะ แต่ ที่บอกว่าพี่สาวตัวเองแย่งผัวชาวบ้านอันนี้ผิดกฎหมายนะ ผิดฐานหมิ่นประมาทฟังเอาไว้ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 326 กำหนดว่าผู้ใดใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่ 3 โดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นนั้น เสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชังผู้นั้นกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1ปีหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube อาจารย์พิรชัดได้พูดไว้ดังนี้ครับ ไอ้ที่คุณเกลียดลุงพลมา2ปีพวกคุณควรจะทำได้มากกว่านี้แต่พวกคุณ ทำไมน่ะทำอะไรลุงพลไม่ได้ ยิ่งต่อไปนี้น่ะโดยเฉพาะคดีที่เหลืออยู่คดีเดียว รู้แต่ว่าตอนนี้ฝั่งที่รู้ว่าไม่ใช่ลุงพลเขาเครียดลุงพลรู้ว่าไม่ใช่ตัวเองอย่างแน่นอนยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลรู้ว่าไม่ใช่ลุงพลแน่นอนแต่ฝั่งที่ใส่ร้ายลุงพลแต่รู้ว่าลุงพลไม่ใช่คนร้ายนี่แหละ พวกเขาทุกข์ตาชาญรู้ดีด้วยแต่ตาชาญน่ะ ไม่ใช่ไม่ฉลาดพวกเขาน่ะอาจจะรู้ว่าตาชาญคิดไปเองว่าไม่ฉลาดแต่เห็นหลายอย่างว่าตาชาญฉลาด เพราะตาชาญน่ะรู้เลยว่าไม่ใช่ลุงพล แกเห็นแกประมวลข้อความตัวเองมาเรื่อยๆว่าอยู่ตรงไหน จนเขามั่นใจว่าไม่ใช่ลุงพลส่วนคนที่ใส่ร้ายลุงพล ผมไม่เห็นคุณค่าคนเหล่านั้น ได้ข่าวมาว่าบางคนก็แยกออกไปหมดแล้วคนที่ตีจากลุงพลไปออกไปด่าไปว่า อย่างยาวนานจนทุกวันนี้น่ะยังด่าลุงพลอยู่ท่านไปดูว่าพวกเขามีความเจริญในหน้าที่การงานไหมส่วนคนที่บอกว่าลุงพลไม่ผิดอยู่ข้างลุงพลมานานทุกวันนี้เขาเจริญไหมเขามีอะไรเพียบพร้อมหรือยังตาชาญถามออกไป เรียกว่าโดนเต็มๆตาชาญไปอยู่กับเขาตอนแรกแต่ตาชาญน่ะรู้ว่าทุกคนเป็นยังไงบทบาทตาชาญออกมาอยู่ฝั่งนี้สิ่งที่ตาชาญรู้คือเขามีการสมคบคิดถ้าลุงพลป้าแตนพูดอย่าเชื่อเพราะว่าโดยเนื้อหาทั้งสองน่ะเป็นจำเลยการตกเป็นจำเลยของลุงพลป้าแตนอยู่ในสถานะพูดอะไรไม่ได้ไม่มีใครเชื่อความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ของอาจารย์พิรชัดได้พูดไว้ดังนี้ครับ ส่วนภาพศพในทางคดี ได้มีหลายสถาบันร่วมกันวิเคราะห์ทำการสรุปผลเพื่อออกรายงานการชันสูตรผลพิสูจน์จึงเป็นที่เชื่อถือได้มาก โดยผลสรุปว่าเสียชีวิตจากการขาดน้ำขาดอาหาร โดยไม่พบร่องรอยการทำร้าย ต่อมาผลการชันสูตรออกมาเป็นข้างต้น ในทางพิจารณาจึงต้องวางผลชันสูตรไว้ให้ลอยตัวเช่นนั้น เพราะว่าด้วยสำนวนฟ้องของอัยการมีความโดยสรุปว่าผู้กระทำที่ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่ตอนนี้คือการกล่าวหาลุงพล จนถึงการจับและการฟ้อง ผู้กระทำทอดทิ้งเด็กเพื่อให้เด็กขวัญเสีย โดยการทำให้เด็กปราศจากผู้ดูแลอายุต่ำกว่า 9 ขวบ เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตายด้วยการอดน้ำอดอาหาร ส่งผลให้ผลการชันสูตรไม่ขัดกับคำฟ้อง อันนี้ผมขอพูดนิดหนึ่งในเรื่องของน้าผู้ชายที่เขาพูดจะเซ่นไหว้ที่มีผู้ชายลึกลับโทรมา ผู้ชายอยู่กับหมอธรรม ถ้าอยากเจอน้องให้ทำสิ่งต่อไปนี้ ทำไมรู้แล้วว่าทำอย่างนี้จะเจอ มันไม่น่าจะเป็นความเชื่อนะ ผมมองว่าเป็นแผน มันเหมือนการพยายามที่จะต่อรอง ที่จะเรียกค่าไถ่อาศัยผีอ้าง อ้างผี เป็นไปได้ไหม อันนี้น่ะ ผมตีความนะครับ ตอนนั้น เขาบอกว่ามันเกิดขึ้นในวันที่ 11 แล้วต้องให้ทำก่อน 1 ทุ่มวันที่ 11 ฉะนั้น แกบอกว่าหลังจากให้ 3 อย่างไปพิจารณาให้คนลึกลับโทรมาไปคุยกับหมอธรรม ในที่สุดหมอธรรมก็สรุปว่าอันที่ 3 คือเครื่องเซ่นไหว้